เราจะมาคุยกันว่าเราจะมีการใช้ชีวิตใน London ยังไงแบบฉบับ low cost นั่นเอง วันนี้เนี่ยเรายังอยู่กับพี่เพนนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนที่เคยเรียน London มาก่อนนะคะ เราเชื่อว่า London เนี่ยเป็น destination ของใครหลายๆคนนะ ก็มีแต่คนอยากที่จะเข้ามาเรียน London กันหมดนะ เรื่องด้วยเป็นไง เป็นเมืองแห่งแสงสีเสียง มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก็แลกมาด้วยกับค่าครองชีพที่สูงเช่นเดียวกัน สำหรับใน อี พี นี้ค่ะ เราจะมาคุยกันว่าเราจะมีการใช้ชีวิตใน London ยังไงแบบฉบับ low cost นั่นเอง
หนึ่งเลยก็คือพยายามหาค่าหอที่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วมันคุ้ม บางคนอาจจะแบบอยู่ในเมืองมากๆ เช่นแบบแถวทราฟัลการ์สแควร์อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยู่แถวนั้นเนี่ยค่าครองชีพมันมันแพงมากหมายถึงว่า
แพงมาก อืม
ค่าหอมันค่อนข้างแพงสูง เผลอๆเนี่ยราคาเนี่ยเท่ากับราคาหออีกหอหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในละแวกนั้นแต่ได้ห้องที่ใหญ่กว่า
ซึ่งน้องเพนเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเลือกหอนะคะ ที่มีความคุ้มค่าเนาะ ก็ลองเปรียบเทียบราคา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยดูนะคะก็ใช่
เพราะมันเป็นแค่เหมือนที่อยู่อาศัยเฉยๆ
อืม
ให้เราแค่แบบนอนหลับมีน้ำอุ่นใช้ทำกับข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคละ
อืมแล้วก็ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช้ปลอดภัย
เป็นโซนที่แบบโอเคหน่อย คำแนะนำก็คืออาจจะไม่ต้องอยู่กลางเมืองเลยก็ได้ อาจจะไปขยับสักนิดนึงเนาะ เพื่อให้มีค่าเช่าที่ถูกกว่า แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่มากกว่าต่อไปข้อที่สองมีคำแนะนำอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็คือแทนที่เราจะไปกินข้างนอกบ้านเราก็เลือกที่จะกินข้างในบ้านเพราะการที่เราไป
อืม
grocery shopping เนี่ยลดต้นทุนไปได้เยอะเลยเพราะว่าพอเราไปกินแบบว่าข้างนอกร้านอาหารโอ้โหสมมติเราอยากไปกินอาหารไทยส้มตำผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ยอ้าวเมืองไทยจานละสี่สิบห้าสิบหกสิบเต็มที่เลยร้อยกว่าบาท
อืม อ่า อืม ค่ะ
แต่
ถ้าไปที่นู่นล่ะ
โอ้โหจานละเป็นพัน
สิบได้ไหมเริ่มต้นสิบปอนด์ได้ไหม
สิบสิบปอนด์สี่ร้อยกว่าหรือแบบยี่สิบอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเราก็รู้สึกว่าแบบทำกินเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเก็บมากินได้หลายๆวัน
อืม ใช่
ซึ่งคุ้มคุ้มกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยประหยัดประหยัดไปได้เยอะเลยก็คือถ้าเราลองใช้ชีวิตเดือนหนึ่งกับการออกไปกินข้างนอกหรือว่า
คุ้มมาก
Delivery ซื้อมากับลองทำเองเราจะเห็นเลยว่า
อืม ต่างกันเยอะมาก
มันต่างกันมาก
ขอรีวิวเหมือนกันว่าพี่ก็เคยเรียนที่อังกฤษเหมือนกัน แล้วก็เลือกที่จะทำอาหารกินเอง สิ่งที่ได้นะ ถูกด้วยและน้ำหนักลงด้วย เพราะว่ากินไม่อร่อย <laughs> เราเล่นเราเล่นอันนี้แล้วแต่ฝีมือของคนนะคะ อย่างเพนเนี่ยพี่ก็แอบไปเห็นมาว่า skill การทำอาหารของเพนเนี่ยคือแบบหรูหรามากอะไรอย่างเงี้ย มีกิมจิ มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดก็เหมือนทำร้านอาหารเลย บวกกับปัจจุบันที่เชื่อว่าจริงๆการทำอาหารอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเสมอไป เพราะเดี๋ยวนี้มี YouTube เยอะแยะมากมาย อยากทำอะไร อยากทำสปาเกตตี้ อยากทำปลากระพงทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ search Google search YouTube ได้ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อสองนะคะ ก็คือเลือกที่จะทำกับข้าวทานเองมากกว่าการที่เราจะออกไปกินนอกบ้านในทุกๆมื้อนั่นเองนะคะ
ใช่
ข้อต่อไปล่ะคะ
การเดินทาง
อืม
โอเคสำหรับเราเราแนะนำเลยก็คือไปรถบัสโอเคมันใช้เส้นทางนานกว่าถูกแต่ต้นทุนคือมันถูกกว่าเยอะเลยถ้าเราไปครั้งหนึ่งอ่ะมันก็แพงกว่าสองเท่าอยู่แล้ว
อืม โอ้ ถ้าเป็นรถบัสเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งจุดหกห้า
หนึ่งจุดหกห้า อันนี้ก็คืออัปเดตตอนช่วง September สองพันยี่สิบสอง เนาะ ก็คือรอบหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ต่อรอบ แล้วมันก็เห็นที่เพจบอกว่ามันจะมี
ค่ะ
maximum หรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ปะ
คือถ้าเกิดเราเดินทางไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติว่าเราอยากจะไปซื้อของแถวนู้นเราก็ไป
อืม อืม อืม
แล้วพอเราก็กลับเนี่ยมันก็ยังคิดอยู่ใน หนึ่งจุดหกห้าถ้าเกิดไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
อ่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดสมมติเราไปหลายที่เกินไปสามรอบอะไรเงี้ยมันก็จะไม่คิดเพิ่มละก็คือตกวันละไม่เกินห้าปอนด์
อืม อืม ก็คือเหมือนกับถ้าใช้เกินสามรอบมันก็จะกลายเป็นบัตรเนี้ยเป็นบุฟเฟ่ต์ไปละ ก็คือคุณจะใช้เท่าไหร่ ก็จะไม่เกินเท่านี้ในวงเงินที่แบบห้าปอนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเป็น tube มันก็คิดเหมือนกันแต่ราคามันก็จะแพงกว่า
อืม สองเท่า
สองเท่าข้อดีของบัสนี่ก็คือเพราะบางทีมันก็จะมี
อืม
tube strike
อ่า
และทีเนี้ยเราก็จะไม่สามารถเดินทางได้
เป็นปัญหาของคนที่อยู่
London
London มากๆเลย
ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเพราะเราเดินทางด้วยรถบัสแต่ว่าข้อเสียเลยอีกข้อหนึ่งก็คือรถบัสคนจะเยอะเพราะคนเขาก็จะมาใช้เพราะมัน
อ่า คนจะเยอะอ่า
ไม่สามารถเดินทางลง
อ่า
tube ได้อะไรแบบนี้
ก็สรุปให้นะว่าข้อสามถ้าอยากใช้ชีวิตแบบ low cost เนี่ยก็คือหันมาใช้รถบัสแทนการใช้ tube นะคะ เพราะว่าราคาต่อเที่ยวเนี่ยก็จะถูกกว่าด้วย แล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องการ strike ด้วย ใช่ไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ ข้อถัดไปมีอะไรมาแชร์ให้พวกเรากันอีกค่ะ
แนะนำว่าถ้าอยากได้ราคาที่แบบถูกลงเวลาที่เราจะไป
อืม
grocery shopping อะไรเงี้ยก็หลังสองทุ่มมันก็จะแบบว่าลดไปเกินครึ่งเลยแต่ว่าก็ต้องเช็ควันที่ดีด้วยเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเก็บได้สองสามวันหรืออีกวันนึงมันแบบจะหมดอายุแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผลอไปซื้อที่มันแบบว่าจะหมดอายุแล้วก็แนะนำว่าแช่ช่องฟรีซได้มันก็ยัง
ค่ะ อ่า อืม อืม จะได้เป็นปีเลยนะ
ก็ยังกินได้อยู่ก็ยังกินได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็เป็นอีก
อีกไอเดียหนึ่ง
อีกไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่าเออหมูมันราคาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วอยากได้ถูกลงก็หลังสองทุ่มมันก็จะมีหลายๆอย่าง
อืม ใช
ที่แบบว่าลดไปเกินครึ่งเลยอะไร
่ อืม จริงๆพี่ว่ามันไม่ใช่แค่แบบเนื้อสัตว์นะ แต่จริงๆมันเป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆด้วยใช่ป่ะคะ
ใช่
ที่ตามแบบร้านกาแฟ ร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ย เขาจะออกเอามาให้ discount กับเรา สรุปอีกอันนึงนะคะ ที่น้องเบนพูดมาเนี่ย ก็ลองไปช้อปปิ้งหลังสองทุ่มดูนะคะ ก็จะได้ทั้งเนื้อสัตว์ ได้ทั้งเบเกอรี่ต่างๆเนี่ย ในราคาลดลงมาแบบครึ่งหนึ่งเลย เอาจริงๆมันก็ยังกินได้อีก หนึ่งถึงสองวัน
สองสอง
ใช่นะคะ ซึ่งแบบเราก็โอเคอยู่แล้ว โอเค มีอะไรอีกไหมเอ่ย
ก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบเที่ยวนู่นแบบว่ากลางคงกลางคืนหรือชอบไปข้างนอกข้างนอกอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
ก็แนะนำว่าให้พกบัตรนักเรียนถ้ายังเป็นนักเรียนอยู่เกือบทุกร้านอะไรเงี้ยเขาก็จะมี student discount ให้อะไรเงี้ย
อืม อันนี้ก็คือในมุมของการที่แบบไปเที่ยวแบบพวก museum ต่างๆก็ได้ใช่ปะหรือแบบพวก
ใช่
amusement park ต่างๆอืม
ร้านอาหารหรือว่าช้อปปิ้งแบบไปตามแถว Oxford Street ก็ถามเขาได้เลยว่าแบบเออแบบอันนี้มี student discount ไหมถ้ามีเราก็แบบโชว์ให้ดูก็จะได้ลด
อืม ได้ลด ขั้นต่ำพี่อยู่ว่าก็น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ใช่ไหมได้ลด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่น้องๆไปช้อปปิ้งเนี่ยก็อย่าลืมถามกันนะว่ามี student discount หรือเปล่าเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้แปะป้ายเอาไว้ก็ได้เพราะฉะนั้นถามไว้ก่อนนะคะเราก็สามารถที่จะจ่ายลดลงได้ด้วยนั่นเองแล้วสุดท้ายล่ะคะ
ก็คือ UniDays ค่ะ
เอ้ย UniDay คืออะไรอ่ะ
เป็นส่วนลดสำหรับเออนักเรียนอะไรเงี้ยเวลาช้อปปิ้งผ่านเว็บซงเว็บไซต์สมมติเราอยากจะซื้อเครื่องสำอางซื้ออะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งของที่เราต้องใช้นู่นนี่นั่นสามารถลงทะเบียนได้แต่ว่าเราจะต้องลงทะเบียนผ่านแบบว่าอีเมลของมหาลัย
อืม อืม ค่ะ อืม อ่า
เพราะว่ามันอีเมลมหาลัยมันก็จะเป็นอีเมลที่แบบว่าเซตไว้เลยว่านี่คืออีเมลสำหรับที่เป็นนักเรียนไม่สามารถใช้อีเมลทั่วไปได้
อืม ต้องเป็นนักเรียนที่อยู่ในระดับมหาลัยแล้วเท่านั้นเนาะอาจจะเป็น undergrad หรือ master หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องแต่ต้องเป็นมหาลัย
ที่ยังเป็นนักเรียนที่ ใช่ใช่
อืมก็แปลว่าสามารถที่จะซื้อของออนไลน์ต่างๆได้ในราคาที่ถูกลงขอสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะว่าเทคนิคในการอยู่ London แล้วใช้ชีวิต low cost หรือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะข้อแรกก็คือการเลือกหอพักเนาะอ่ะน้องเพลงก็แนะนำว่าเราก็อาจจะไม่ต้องอยู่แบบโซนหนึ่งก็ได้อาจจะกระเถิบไปสักโซนสองเพื่อที่จะได้ค่าเช่าที่ถูกลงแล้วก็ห้องที่ใหญ่ขึ้นด้วยข้อสองล่ะคะ
ข้อสองก็คือการเลือกที่จะกินอาหารที่บ้านแทนที่จะไปกินอาหารข้างนอก
อืม อืม ใช่เพราะว่าก็ถูกกว่าด้วยแล้วก็ถูกปากเราด้วย
แล้วก็ได้ปริมาณที่เราอยากจะกินเท่าไหร่ก็ได้ที่มันแบบไม่แพง
อืม ต่อไปข้อสามล่ะคะ
เกี่ยวกับการเดินทาง
การเดินทางก็คือให้เลือกที่จะใช้บัสมากกว่า tube เพราะว่าบัสเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าแล้วก็หลีกเลี่ยงว่าแบบจะไปเจอปัญหาเกี่ยวกับการ
ใช่
strike เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญไม่อ้วนด้วยนะคะเพราะว่าต้องเดินเยอะค่ะเป็นการออกกำลังกายไปในตัว
โอเค เป็นการออกกำลังกายไปในตัวข้อสี่ล่ะคะอ่ะ
ข้อสี
ช้อปปิ้งหลังสองทุ่มจริงๆอาจจะไม่ต้องถึงสองทุ่มก็ได้อาจจะแบบช่วงเย็นนิดนึงก็จะมีแบบร้านพวกเบเกอรี่ต่างๆลดราคานะคะหรือจะเป็นพวกแบบอะไรอะ
่ ช้อปปิ้งหลังสอง
Sainsbury ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆใช่
เทสโก้
Tesco ทั่วๆไปก็จะมีแบบ
เมโทร เอ็ม แอนด์ เอส
หมูไก่ อะไรพวกนี้เอามาลดราคาเราก็สามารถที่จะได้ราคาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยที่ถูกลงด้วย
ใช่ เพราะช่วงนี้หมูก็ราคาแพง
แพงแพงทุกอย่างค่ะไม่ใช่แค่หมูอย่างเดียวอ่ะต่อไปนะคะ
ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน
อืม
UniDays อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้คนที่ยังเป็นนักเรียนหรือว่าที่ยังเรียนที่ยังมีใช้อีเมลของมหาลัยอะไรเงี้ยลงทะเบียนดูนะคะมันก็ลดไปได้เยอะเลยเหมือนกันก็ดีกว่าไม่ลดเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็แนะนำให้ลงทะเบียน UniSay ด้วยนะคะแล้วก็มีอันนึงก็คือพยายามพกบัตร Student Card ไปด้วยเพราะไม่ว่าน้องจะไปช้อปปิ้งที่ไหนหรือจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถามเขาเลยค่ะแบบมี
ใช่
Student Discount ไหมนะคะถ้าเขามีก็จัดไปเลยอย่างน้อยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำหรือการ sharing ประสบการณ์ละกันนะคะในการที่จะทำให้ ค่าใช้จ่ายหรือการใช้ชีวิต London เนี่ยมัน
ลดลง
ถูกลงนั่นเองนะคะ
ถูกลง
ก็ถ้าใครแบบชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย หรือถ้ามีคำแนะนำดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะ อาจจะมีไอเดียอะไรที่มันทำให้ชีวิต London แบบถูกลง
ใช่จะได้ไปใช้บ้างนะคะ
เออจะได้เอาไปใช้บ้างนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ของแพงเหลือเกิน อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็หากมี topic อะไรที่อยากรู้นะ ให้พี่ถามพี่เพจเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย